เคยเจอไหมคะ กลิ่นลับๆที่มากับช่วงหน้าฝน จนทำให้เราเนี่ยรู้สึกเวียนหัว วันนี้บลูมีถึง ห้า กลิ่นน้ำหอมจะมาแนะนำกันค่ะ ที่จะช่วยทำให้ฤดูฝนของคุณเนี่ยมีเสน่ห์และน่าหลงใหลเพิ่มขึ้นไปอีกระดับค่ะ สวัสดีค่ะบลูชลีทิพย์รุ่งสว่างค่ะ เป็น Product Development ค่ะ หลังจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดมาเป็นเวลาหลายเดือน ในที่สุดก็เริ่มเข้าฤดูฝนแล้วนะคะ มีหลายคนเลยที่ชอบบรรยากาศในวันที่ฝนตกค่ะ เพราะเมื่อฝนตกจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย จากการที่ได้กลิ่นหอมของฝนตกลงมากระทบกับผืนดิน ใบไม้หรือใบหญ้าค่ะ เพื่อต้อนรับกับฤดูฝนนะคะ วันนี้บลูมีถึง ห้า กลิ่นน้ำหอมจะมาแนะนำกันค่ะ กลิ่นที่จะช่วยทำให้ฤดูฝนของคุณเนี่ยมีเสน่ห์และน่าหลงใหลเพิ่มขึ้นไปอีกระดับค่ะ กลิ่นที่หนึ่งค่ะ กลิ่น Mountain Air ค่ะ เป็นกลิ่นของตระกูลน้ำ เช่น ทะเลสาบ หรือโอโซนค่ะ กลิ่นนี้นะคะจะทำให้รู้สึกถึงความสดชื่น สะอาด และก็บริสุทธิ์ค่ะ ไม่ว่าฝนจะตกสภาพอากาศจะมืดมนขนาดไหน กลิ่นไอแห่งขุนเขาก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย สบาย แล้วก็คลายเครียดได้ค่ะ กลิ่นที่สองค่ะ เป็นกลิ่นใบหญ้า เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมหลังจากที่เราตัดหญ้าเสร็จแล้วเนี่ยเราจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นอ่อนๆของใบหญ้าค่ะ เขามีนักวิจัยชาวออสเตรเลียค้นพบว่าหญ้าที่ตัดใหม่ๆอะค่ะ เขาจะปล่อยสารเคมีออกมา และเจ้ากลิ่นตัวนั้นนะคะ จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่น สบาย แล้วก็มีความสุขนั่นเองค่ะ กลิ่นที่สาม กลิ่นดอกมะลิค่ะ กลิ่นนี้นะคะเหมาะกับฤดูฝนมากๆค่ะ ดอกมะลิจะมีกลิ่นหอมเย็นๆค่ะ ในอดีตหลายครอบครัวเลยนะคะ ก็มักจะนำดอกมะลิมาลอยในน้ำค่ะ เพื่อใช้ในการดื่มดับกระหาย ทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ ซึ่งดอกไม้สีขาวและกลิ่นหอมอ่อนๆเย็นๆนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกราวกับยืนอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้ในยามเช้าหลังฝนตกค่ะ ถึงแม้จะมีความชื้นอยู่บ้างก็ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ กลิ่นที่สี่ กลิ่นดอกลิลลี่ ลิลลี่นะคะเป็นดอกไม้เมืองหนาวค่ะ ที่คนเนี่ยมักจะมอบให้กันในโอกาสพิเศษต่างๆค่ะ นอกจากความสวยงามแล้วค่ะ ดอกลิลลี่นะคะก็ยังมีกลิ่นที่หอมทำให้เราเนี่ยรู้สึกสะอาดผ่อนคลายแล้วก็บางเบาด้วยค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆของลิลลี่ค่ะ เข้าได้ดีกับบรรยากาศฤดูฝนมากๆค่ะ กลิ่นที่ห้า กลิ่นเปปเปอร์มินต์ค่ะ เปปเปอร์มินต์จะมีกลิ่นหอมเย็นๆค่ะ มาพร้อมกับสรรพคุณช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกสดชื่นตลอดเวลา ยิ่งถ้าเราสูดดมกลิ่นเปปเปอร์มินต์เข้าไปเนี่ยก็จะยิ่งช่วยบรรเทาอาการเหนื่อยล้ารวมทั้งช่วยป้องกันปัญหาไซนัสหรือไข้หวัดใหญ่ได้อีกด้วยค่ะ ในช่วงฤดูฝนนะคะ เป็นฤดูที่พิเศษมากๆค่ะ ยิ่งถ้าหากคุณเพิ่มกลิ่นน้ำหอมสดชื่นสดชื่นจากธรรมชาติทั้ง ห้า กลิ่นที่บูแนะนำไปเบื้องต้นแล้ว แล้วก็จะยิ่งทำให้ฤดูฝนของคุณเนี่ยวิเศษแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆค่ะ แล้วสำหรับใครนะคะที่ต้องการผลิตน้ำหอมในแบบฉบับที่ตอบโจทย์ และมีกลิ่นที่โดดเด่นไม่ซ้ำใคร สามารถทักเข้ามาปรึกษาแล้วก็สอบถามกับเราได้ที่ Revomed นะคะ เพราะที่ Revomed เราสามารถพัฒนาสูตรน้ำหอมเฉพาะแบรนด์ของคุณได้ ด้วยมาตรฐานการผลิตที่ปลอดภัย พร้อมออกสู่ตลาดได้อย่างยั่งยืนค่ะ